สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม M-leg เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยน Messenger เป็นโหมดสีเข้มนะครับ หรือว่าสีดำนั่นเองนะครับ ง่ายๆมากเลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เคยทำมาแล้วหรือว่าทำเป็นแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นหรือว่าไม่เคยทำนะครับ ก็มาทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ Messenger ของเรานะครับ กดไปตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็มากดที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าเลยตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอขึ้นมาหน้านี้แล้วมันก็จะมีข้อความคำว่าโหมดสีเข้มนะครับ หรือว่าตรงที่มีรูปดวงจันทร์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ มันจะมีปุ่มด้านขวามือให้เราเลื่อนนะครับ ปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเลื่อนปุ่มนี้เลยนะครับ เป็นโหมดสีดำเลยนะครับ กดเข้าไป อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ยากตรงไหนเลยนะครับ ส่วนใครถ้าคิดว่าไม่ชอบโหมดสีดำแล้ว ก็กลับไปเป็นโหมดสีขาวเหมือนเดิมได้นะครับ ถ้าเรากดเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ในเมื่อถ้าเรากดเป็นโหมดสีดำแล้ว ห้องแชทของเราอะหน้าแชทนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แต่ห้องแชทที่เราคุยไม่เป็นสีดำนะครับ เวลาเราคุยกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย ห้องแชทจะไม่เป็นสีดำนะครับ มันจะเป็นแค่หน้าแชทแบบนี้นะครับ ถือว่าคลิปนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ เราทำเสร็จแล้วไม่ยากเลยนะครับ ทำง่ายๆเลยนะครับ ง่ายมากๆเลย ส่วนผมคลิปนี้ผมจะกลับทำให้ Messenger กลับไปเป็นโหมดสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ